ก็เกิดสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ในวันนี้เรามาอยู่กันใน map ของ Ants นะทุกคนนะ วันนี้คือผมก็ได้จะมาสร้างเป็นเอ่อเรียกว่าไงอะรังมดกันนะทุกคนนะ วันนี้ผมนะมาจะมาเป็นราชามดกันนะฮะเมลเอมกันเลยทีเดียวนะเดี๋ยวกันนะ มันเข้าไปได้เนาะโอเค อย่างแรกที่เกมจะให้ผมทำนั้นก็คือไปซื้อมดนะครับนะ ไปไหนดูซิตัว ยี่สิบเอามีอยู่พอดีซื้อมา มีแล้วหนึ่งตัวเหลือเงินอยู่สี่สิบบาท ตัวนี้หนึ่งร้อยเป็นยินโร่อ่ะซื้อตัวนี้มาด้วยเอ่ออีกยี่สิบมีมีสักตัวไหมอ่ะโอ้ยอันนี้เป็น golden ราคาสามแสนอันนี้สี่พัน diamond นะฮะเอ่อตัวยี่สิบไม่ออกเลยอ่ะงั้นผมว่าผมไปที่รังก่อนแล้วกันเนี่ยแล้วก็ลงไข่ไป ลงไข่ไป โอ้ยอะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ มันคือเมล็ด เมล็ดอะไรวะ เมล็ดอ๋อเมล็ดทานตะวันเหรอ แหมลืม อ่ะซื้ออีกหนึ่งตัว โอเคกลับไปที่รังของเรานะฮะ แล้วก็นี่เลย ให้มดไปเอาอาหารมานะครับ ไหนว่ามดผมอยู่ไหนเอ่ย มดผมอยู่ไหนอะแล้วทำไมมันวิ่งไปไกลจังอะนั่นใช่ปะนั่นใช่มดผมไหมอ่าใช่นะทุกคนนี่เลย คือมันวิ่งมาไกลมากเลยอะใกล้ๆมันไม่เอาอะไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม อุ้ยอาหารดีอาหารดี เดี๋ยวผมขอ โอ้ได้เงินมาแล้ว ตอนนี้มีเงินอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทนะครับ ไอ้พวกเมล็ดทานตะวันนี่คือเก็บแล้วได้อะไรอะมันคือเงินเหรอ หรือว่ามดก็เข้ารังไป อ๋อ มดเข้าไปก็ได้เงินเหมือนกันนะฮะ เราก็สามารถเก็บเมล็ดทานตะวันเพื่อได้เงินเหมือนกันในครับตอนนี้มีเงินอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเนาะเอาตัวหนึ่งร้อยไปแล้ว เมื่อกี้ผมเห็นอยู่อะมันไปแล้วอะหกพันโอ้ยมีคน summon thunderstorm นะทุกคนนะ ไม่รู้ว่า thunderstorm นี่คือทำอะไรได้ แล้วทำไมตรงนี้มันเขียนว่า lady ไม่แน่ใจนะฮะ อันนี้หนึ่งร้อยบาทซื้อมา Yellow Casey Ant นี่ครับ อันนี้สามแสนยี่สิบอ๋อนี่เจอเจออีกหนึ่งตัวละ อันนี้ฮะ ไม่มีเงินเลยนี่หว่า ลืมดู ไป เอามาวางเลยแล้วกันนะครับ นี่เลย ไปเลย เจ้าตัวเหลือง ไปเอาอาหารดีๆมาให้กับฉัน เฮ้ยทำไมชอบเดินไปไกลกันน่ะ ทำไมไม่เอาใกล้ๆ ถ้าใกล้ๆก็แป๊บเดียวเองนะ โอ้โห โคตรไกลเลย อะไรกันนี่ เอาเงินมา เอาเงินมา ตอนนี้แปดสิบแล้ว มดจะไปแล้ว เอ้ย มดทำอะไรกันอยู่วะ อันนี้ Queen Ant คุยแล้วได้อะไร ไหนดูสิ อ๋อ เอาเก็บได้แล้ว โอ้ แล้ว collect อ๋อต้องเก็บพิซซ่าสี่รอบนะฮะอ๋อจะได้เงินโอเค เออมันกด เออเล็งได้ไหม กดเล็งได้ไหมพิซซ่า เล็งได้หรือเปล่า อ๋อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อ๋ออ๋อไม่ได้เนาะมันต้องใช้มดเลเวลสามซึ่งมันก็มีไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ผมว่าผมมีมดเลเวลสามนะ อัน โอ้ my god ทำไมพวกนายไม่ เลเวลสามสักทีเลเวลสามยัง ยัง หรือเปล่าผมขอเข้าไปดูในรังก่อน เอ่อวิ่งไปทางนี้ วิ่งตรงไปเลี้ยวทำไมมันไกลจังเลยนี่ อ่านี่ไง อันนี้มีเวลสามหนึ่งตัวแล้วนี่ไง แล้วทำไมถึงเก็บไม่ได้ เอ่อหรือต้องเลือกมดก่อนหรือเปล่า เออผมว่าไม่แน่ใจนะครับแต่ตอนนี้มีเงิน หนึ่งพัน แล้วนะทุกคนนะโอ้อาหารลีอาหารลี มด หนึ่งพัน อยู่ไหน เอามด หนึ่งพัน มาได้หรือไม่อันนี้ ห้าหมื่น โอ้ยมดกระสุน bullet bullet ant มด หนึ่งพัน อยู่ไหนอ่ะเมื่อกี้ผมยังเห็นบางทีบางเอ้ยบางตัวบางตัวมันยังออกมาอยู่เลย หนึ่งพัน น่ะ อันนี้ต้อง หกพัน เนี่ยแพงเกินไปนี่ครับ <coughs> อันนี้ สามแสน เป็น golden หนึ่งร้อย อ่าผมซื้อหนึ่งร้อยก่อนแล้วกันนะครับ ไม่ใช่ว่าผมซื้อหนึ่งร้อยไปแล้วแบบตัว หนึ่งพัน มาอย่างงี้ไม่เอานะเอาสี่ร้อยไฟแอน หนึ่งร้อย แล้วก็สี่ร้อยโอเคไปกลับไปที่รังของเรานี่ครับแล้วก็วางไปให้หมด วางวาง วางไปแล้วก็ไปเอาอาหารมาเจ้ามด ไปเอาอาหารมา อ๋อหรือว่า เอ็กซ์ พี ที่ผมสามารถเล็งได้นี่คือ ไปส่ง quest กับ Queen Ant ได้มาแล้ว ต่อไปเป็น Yellow Crazy Ant สามตัว เฮ้ย โอ้ทันทันโอเค เอาเงินไม่มี เงินไม่มีลืมดู อ่ะ อีกหนึ่งตัว แล้วก็ตัวสุดท้ายเราก็จะ เสร็จ quest แล้วก็รับเงินมา ต่อไปก็คือกัดพิซซ่าอีกสี่อีก เอ้ยทำไมมันเลือกไม่ได้ Basic Ant เออ แปลกๆนะเนี่ย อ้าวว้ายมดไฟ เอามา โอเค Yellow ไม่เอาแล้ว มีเยอะแล้ว แอปเปิลอยู่นู่น แอปเปิลกินแอปเปิลโอเค ผม mark แอปเปิลไปละ น่าจะไปกินกันแล้ว นะฮะ อันนี้ซื้อเป็น seed เนาะ แล้วก็สัตว์ เอ้ย ไม่ใช่สัตว์ มด ตอนนี้มีเงินอยู่หกร้อยนะฮะ แต่ตอนนี้คือต้องให้เหล่ามดเนี่ยมากินแอปเปิลนะครับ เพื่อทำ quest นะ ไม่รู้ว่าเสร็จหรือยัง พิซซ่าเหมือนเดิมนะครับ ไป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 เก็บมา โอเคแล้วก็กดมา Titan Ant Egg เหรอ Titan Ant Egg นี่คือตัวราคาเท่าไหร่อ่ะ โอ้ยหนึ่งพันหนึ่งพันโอ้ไม่ทัน โอ้ลืมดูว่า Titan Ant เหรอหกพันปะถ้าจำไม่ผิด ตอนนี้มีมดเวลสามเวลสี่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้คือยังไม่เจอ Titan Ant นะครับ นะ คือมันยังไม่ออกมาเลย เจอแต่พวกตัวราคาหลักร้อยนะฮะ หลักพันไม่เจอแล้วนะ อันนี้เป็น Bullet Diamond ราคาห้าแสนไม่เจอเลยอ่ะ Titan Ant อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คริสตัลสามล้าน ตอนนี้มีเงินอยู่สี่พันแล้วอยากเก็บให้ได้ห้าพันเอ้ยหกพันก่อนนะนะ อืม ผมอยากได้ Titan Ant ก่อนนะครับ งั้นเดี๋ยวช่วยมดด้วยแล้วกัน ผมขอวิ่งเก็บเงินก่อนนะฮะ ไม่รู้ว่าจะต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ เก็บพิซซ่า เก็บพิซซ่าเร็วๆ เก็บพิซซ่าเร็วๆ เก็บพิซซ่าได้เร็วกว่า Click to target ก็คลิกอยู่ทำไม <laughs> ทำไมมันไม่มา เออไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ นี่เวลเจ็ดเวลห้า เออก็เวลห้าทำไมมันทำไม่ golden เราจะไม่ซื้อ โอ้หกพันแล้ว เฮ้ยเพื่อนเร็ว เพื่อนมันมาแล้ว เอ้ย โอ้ขายตั้งสองร้อย ไม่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  เฮ้ย ทันไหม โอ้ไม่ทัน ทุกคนบอกไม่ทันน่ะ คือเงินมันแบบเฉียดฉิวมากเลยนะครับ เมื่อกี้อ่ะ แต่แบบต้องรออีกแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ โอ้แต่ตอนนี้คริสตัลมาบ่อยมากนะฮะ เอาเนี่ยมาแล้ว ซื้อมาแล้วก็ส่ง quest ไปเลยได้ สองพันนะฮะ ซื้อไททันอีกแล้ว โอ้โหเงินไม่มีแล้วครับ วางไปเลยไททัน อ่ะ ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับ map นี้ map Ants นะทุกคนนะ ใครที่อยากลองมาศึกษาชีวิตมดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนะ ก็สามารถมาเล่นกันได้นะฮะสำหรับ map Ants ก็ใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม